คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันระหว่างเพชรประมวลหจก.กรุ๊ปสุทธิไฟแดงนะครับกับยอดศิลปะ รถสวยจ่าเจตสายพริ้ว113 ปอนด์
เริ่มยกที่2มานะครับเริ่มจะชิงเดินเข้าหาเพชรประมวลโอ้โหดูว่ามีแข้งมีศอกแล้วก็มีแข้งขวายอดศิลปะนี่คอยบวกศอกเหมือนกันนะครับมาดูกันที่วงในดูจังหวะการไล่แขนต่างฝ่ายนี่ต่างไม่ยอมกันเลยครับวงในไล่แขนแล้วก็ตี ดูนะครับเครื่องเริ่มติดเครื่องเริ่มร้อนแล้วนะครับแลกกันเจ็บทุกดอกครับ
มีทั้งหมัดทั้งศอกครับโดยเฉพาะศอกของยอดศิลปะครับ แหมสับได้แบบรวดเร็วครับ เมื่อสักครู่นี่โดนต่อยท้องมาก็ต่อยท้องคืนไปครับเพชรประมวล ถีบไว้ก่อนครับแข้งขวาเตะคืนยังไม่โดน
ใครยุบใครย่นนี่ถึงแพ้นะครับเพราะดูลีลาการชกนี่คล้ายคลึงกันมาก อยู่ที่ใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันแล้วครับเอก
อาวุธทันกันเลยครับเนี่ยอยู่ที่ว่าทีต่อทีครับโดนขาจักรจี้หรือเปล่าครับ
โอ้ย
นี่หมัดขวาแล้วโอ้ย นับเลยครับ โดนหมัดของเพชรประมวลเข้าไปครับยอดศิลปะ นับแรกมาแล้วครับยกที่3ครับ ขยับเข้ามาครับตอนนี้ครับต้องเอานับคืนให้เร็วเลยครับยอดศิลปะครับหมัดขวาต่อยเข้าไปครับโดนแทงเข่าซ้ายเข่าขวามาพยายามตีสวนขึ้นไปครับยอดศิลปะ
โอ้โหนี่ครับมามีเหตุเกิดโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวก่อน <laughs> โอ้โหมายังไม่ทันฟื้นเลยครับไปบวกไปแลกแล้วกรรมการยุติเลยครับ โอ้โหนี่ครับมา จบเร็วเลยครับยกที่3เท่านั้นเองครับมาเป็นอันว่าเพชรประมวลหจก.กรุ๊ปสุทธิ วันนี้ย้ำแค้นไปเป็นภาคที่3 <laughs> รอเลยครับเพชรประมวล นี่ครับเพื่อความ
หนักชิบเป๋งเลย
ปลอดภัยของนักมวยครับเราดูภาพช้าครับดูภาพช้า นี่ครับจังหวะบวกกัน ก็คือ แดงแม่นกว่าครับดูเหมือน จะไปตั้งแต่ เกือบจะหลับกลางอากาศแต่ว่ายังแข็งใจกัดฟันลุกขึ้นมาสู้ต่อครับโอ้โหแต่ว่านี่ครับ มายังไม่ทันฟื้นดีครับแล้วก็เข้าไปบวกไปแลกเพราะฉะนั้นนี่ครับ ทำให้ฝ่ายแดงครับ โชว์ฉายอีกชุดหนึ่ง กรรมการท่านก็เห็นว่าไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมต่อสู้ครับเพื่อความปลอดภัยก็ยุติการชกไปในยกที่3ครับ